สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นงานหกตะกอสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งยืนนะคะ งานทอมือจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ๆค่ะ เรามาชมเป็นผืนแรกกันค่ะพี่ๆค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นงานหกตะกอค่ะพี่ๆค่ะ ย้อมจากใบมันสำปะหลังจะออกเป็นเขียวๆนะคะพี่ๆค่ะ ท้องผ้าจะเป็นเอ่อลายบันไดนาคหรือบันไดสวรรค์นะคะ เรามาชมใกล้ๆกันนะคะพี่ๆค่ะ ผืนนี้หกตะกอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะพี่ๆค่ะ ย้อมสีธรรมชาติค่ะ สีเขียวได้จากใบมันสำปะหลังนะคะพี่ๆค่ะ ส่วนสีเอ่อออกส้มๆชมพูก็ได้จากครั่งหมักโคลนค่ะพี่ๆค่ะ ผืนนี้งานผ้าหนาทอแน่นมากค่ะพี่ๆค่ะ ที่สำคัญทอสอดเก็บริมแบบโบราณด้วยค่ะพี่ๆค่ะ ผืนนี้ขนาดผ้าอยู่ที่หนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่สองนะคะ เรายังอยู่ในงานหกตะกอสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งยืนค่ะ ผืนนี้ค่ะพี่ๆคะท้องผ้าจะออกเป็นสีฟ้าค่ะ ลายตรงกลางจะเป็นเอ่อลายบันไดนาคหรือบันไดสวรรค์ค่ะ สีฟ้าได้จากครามค่ะพี่ๆคะครามหมักโคลนค่ะ สวยงามมาก ย้อมเสร็จนำมาหมักโคลนนะคะพี่ๆคะผืนนี้หกตะกอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะพี่ๆคะมีครามนะคะ ครามหมักโคลนแล้วก็มีครั่งค่ะพี่ๆคะผืนนี้สวยงามมาก ผ้าหนาทอแน่นค่ะ ขนาดผ้าอยู่ที่หนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดสองแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่สามนะคะ พี่ๆคะยังอยู่ในงานสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ผืนนี้ค่ะพี่ๆคะย้อมจากคละครั่งนะคะ พี่ๆคะจะออกเป็นสีชมพูค่ะ พี่ๆคะย้อมครั่งหกตะกอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ พี่ๆคะผืนนี้เอ่อเป็นเชิงบนล่างสวยงามมาก ผืนนี้ผ้าตรงกลางลายลายผ้าตรงกลางนะคะ พี่ๆคะจะเป็นลายนาคเกี้ยวโบราณค่ะ พี่ๆสวยพริ้วมากผืนนี้บอกเลยค่ะ พี่ๆค่ะลายโบราณค่อนข้างจะหายากค่ะ พี่ๆค่ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะ อมน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กดสามแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่สี่นะคะ เรายังอยู่ในงานหกตะกอสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งยืนค่ะ ผืนนี้ย้อมจากครั่งค่ะ ออกชมพูค่ะพี่ๆคะลายผ้าตรงกลางจะเป็นลายมังกรคาบแก้วค่ะ และที่สำคัญเชิงด้านล่างนะคะ พี่ๆคะจะเป็นเชิงริ้วค่ะ เรามาชมกันใกล้ๆนะคะ พี่ๆคะหกตะกอยกดอกเอ่อลายลูกแก้วค่ะ พี่ๆคะ ท้องผ้าตรงกลางจะออกเป็นสีชมพูนะคะได้จากครั่งนะคะพี่ๆคะท้องผ้าตรงกลางค่ะจะเป็นลายมังกรคาบแก้วโบราณสวยงามมากค่ะเชิงผ้าด้านล่างค่ะจะมีเป็นริ้วๆสวยค่ะพี่ๆคะแล้วก็จะมีเป็นเอ่อใบมันสำปะหลังแซมเข้ามานะคะสีเขียวๆค่ะพี่ๆคะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดสี่แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อเป็นผืนที่ห้าผืนสุดท้ายของคลิปนี้นะคะพี่ๆคะเรายังอยู่ในงานหกตะกอเอ่อสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งยืนค่ะพี่ๆคะผืนนี้นะคะจะเป็นลายสไลด์เชิงค่ะเชิงด้านล่างจะเป็นเชิงนาคน้อยต้นสนค่ะพี่ๆคะเรามาชมกันใกล้ๆเลยเนาะจ้ะท้องเอ่อหกตะกอยกดอกลายลูกแก้วค่ะพี่ๆคะท้องผ้าด้านบนนะคะจะมีระยะระยะนาคน้อยล้อมเพชรค่ะพี่ๆคะตรงมาเอ่อตรงท้องผ้านะคะจะเป็นลายดาวกระจายค่ะย้อมจากครั่งสีชมพูสวยงามเชิงค่ะพี่ๆค่ะเป็นเชิงนาคน้อยล้อมเพชรสองชั้นค่ะแล้วก็มีเป็นเอ่อเชิงต้นสนสวยงามมากด้านล่างสุดจะเป็นต้นสนหัวใจนะคะพี่ๆค่ะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะกดห้าแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะหรือว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ